ขอบคุณคอมเมนต์ตังบนนี้นะเจ้า ของแม่ล่านะเจ้า เปิ้นบอกว่าเปิ้นใจ๊ดีตึงกู้ นั่นหมายถึงสบู่เจ้า สบู่ CN นะเจ้า สบู่ CN Natural Beauty นะเจ้า เป็นสบู่สารสกัดจากธรรมชาตินะเจ้า แล้วมันมะรุมนะเจ้า น้ำมันมะรุมที่เป็นออร์แกนิกนะเจ้า เป็นน้ำมันมะรุมออร์แกนิก สกัดเย็นนะเจ้า บอกว่าแม่ล่าบอกว่านะเจ้า ใจ๊สองตั๋วนี้แล้วดีขนาดเลยนะเจ้า เป็นอะหยังตี้คู่กั๋นเลยนะเจ้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนตี้ยังบ่ได้ลองเอาไปใจ๊นะเจ้า ลองเอาไปใจ๊ดูเน่อ สบู่กับน้ำมันมะรุมนะเจ้า ชุดคู่ดูโอถูกมากเลยนะเจ้า เพื่อนๆ ลองกดไปตี้ตะกร้าสีเหลืองเน่อ แล้วก็ลองเอาไปใจ๊ดูเจ้า แล้วเฮาจะมีผิวหน้าตี้กระจ่างใสนะเจ้า ไร้สิว ไร้รอยจุดด่างดำนะเจ้า มีผิวนุ่ม ชุ่ม อุ้มน้ำ แล้วก็มีคอลลาเจนในหน้าเด้งดึ๋งเด้งดึ๋งกั๋นเลยนะเจ้า